ทำไมพี่อิงถึงเลือกทำที่โรงพยาบาลคะ
มันเป็นงานแก้เนาะแล้วนมพี่มันอักเสบมากแล้วมันบวมมากแล้ว
มีน้ำขังอยู่ที่ในหน้าอกข้างขวาอยู่ดีๆก็ใหญ่ขึ้นมากว่าหน้าอกข้างซ้าย
พี่อิงคะหลังทำมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะ สวัสดีค่ะออฟฟี่นะคะ Chiangmai Clinic Guide นะคะ วันนี้อยู่กับคุณหมอหนุ่มนะคะ แล้วก็คุณอิงนะคะ วันนี้มา follow up เสริมหน้าอก แก้หน้าอกกันไปครบหนึ่งเดือนค่ะ เป็นยังไงบ้างครบหนึ่งเดือนแล้ว ค่ะทำไมพี่อิงถึงเลือกทำที่โรงพยาบาลคะ
มันเป็นงานแก้เนาะแล้วนมพี่มันอักเสบมากแล้วมันบวมมากแล้วพี่เป็นคนส่วนตัวพี่เป็นคนขี้กลัวพี่จะต้องแบบเป็นคุณหมอจริงๆที่มีประสบการณ์จริงๆที่เราไว้ใจได้จริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยเลือกที่โรงพยาบาล
ค่ะแล้วก็เลือกคุณหมอเฉพาะทางจริงๆ
ของพี่อิงเนี่ยมีอาการว่าตอนที่มาปรึกษาเนี่ยหน้าอกข้างขวาอยู่ดีๆก็ใหญ่ขึ้นมากว่าหน้าอกข้างซ้ายพอเราตรวจอย่างละเอียดไปตรวจอัลตราซาวด์ที่โรงพยาบาลแล้วปรากฏว่าเจอว่ามีน้ำขังอยู่ที่ในหน้าอกข้างขวานะครับแล้วก็ได้ลองเอาน้ำไปเจาะตรวจเราว่าไม่เจอสิ่งผิดปกติที่ร้ายแรงก็คือไม่เจอเซลล์มะเร็งนั่นเองเราก็เลยได้ทำการผ่าตัดแก้ไขด้วยการเอาซิลิโคนเดิมออกร่วมกับเลาะพังผืดที่หน้าอกออกด้วยเอาพังผืดเนี่ยไปส่งตรวจชิ้นเนื้อเพิ่มเพื่อจะดูว่ามีเซลล์มะเร็งหรืออะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็ได้ทำการเสริมหน้าอกซิลิโคนอันคู่ใหม่ให้พี่อิงไปด้วยเลยนะครับหลังจากที่เราผ่าตัดไปเราก็ได้ผลชิ้นเนื้อออกมาปรากฏว่าเป็นแค่เรื่องของการอักเสบเฉยๆไม่ได้เป็นมะเร็งไม่ได้เป็นเนื้อร้ายอะไรเราก็สบายใจนะฮะแล้วก็วันนี้ มาตรวจ follow up ตอนที่หลังจากผ่าตัดครบไปหนึ่งเดือนก็หน้าอกพี่อิงก็เริ่มเข้าที่ขึ้นเริ่มยุบบวมมากขึ้นแผลผ่าตัดก็เริ่มดีเข้าที่ดีนะฮะแต่แน่นอนว่าในช่วงตอนที่ครบหนึ่งเดือนเนี่ยร่างกายจะเริ่มมีการสร้างพังผืดขึ้นมาเพื่อจะสมานแผลภายนอกแผลก็จะรู้สึกว่ามันตึงแล้วก็แข็งๆหน่อยนะครับแล้วก็ตรงบริเวณที่ซิลิโคนหน้าอกก็จะเริ่มมีการสร้างพังผืดขึ้นมาหุ้มรอบซิลิโคนซึ่งพังผืดที่หุ้มรอบซิลิโคนเป็นพังผืดปกติของร่างกายที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมาเป็นปฏิกิริยาตอบสนองกับสิ่งแปลกปลอมอันนี้เป็นกันทุกคนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว พอครบหนึ่งเดือนนี้ปกติหมอจะแนะนำว่าควรจะต้องนวดหน้าอกหน่อยการนวดหน้าอกจะเป็นการป้องกันเพื่อไม่ให้พังผืดที่ร่างกายสร้างขึ้นมาหุ้มซิลิโคนเนี่ยมีการเพิ่มขนาดความหนาของพังผืดกลายเป็นพังผืดชนิดหนาตัวเป็นพิเศษหรือชนิดเกรดสามหรือเกรดสี่นั่นเองในสำหรับความเห็นผมการนวดหน้าอกยังเป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้วก็แนะนำว่าให้นวดตั้งแต่ตอนที่ครบหนึ่งเดือนไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบหนึ่งปีเลยทีเดียวนวดทุกวัน
อืม ทุกวันละหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ
นวดทุก วันละสองเวลาคือเช้าหนึ่งรอบ
เช้า
กับเย็นให้ทำตอนอาบน้ำครับพี่ครับเพราะว่าเราจะได้เป็นตอนเข้าห้องน้ำพอดีก็นวดหน้าอกเสร็จแล้วก็อาบน้ำไปเลยตอนเย็นก็นวดหน้าอกแล้วก็อาบน้ำไปเลยให้ทำตอน
อืม
หนึ่งในกิจวัตรประจำวันของเรา นอกจากแปรงฟันอาบน้ำกลายเป็นแปรงฟันนวดหน้าอกอาบน้ำ
คุณหมอคะสำหรับพี่อิงทำยี่ห้ออะไรไปคะ
ของพี่อิงนี้ทำเป็นซิลิโคน mentor Extra Gel ขนาด
ค่ะ
สามร้อยสามสิบห้า ซีซี นะครับ
ค่ะพี่อิงตอนนี้หนึ่งเดือนแล้วเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามันฟื้นตัวได้เร็วอะคุณหมอทำงานได้เร็วอะหนึ่งอาทิตย์ก็ลุกมาทำงานได้ มันไม่เหมือนกับทำครั้งแรก เจ็บอะแล้วมันหนักกว่าเดิมกว่าจะลุกได้ทำไมครั้งที่สองนี่มันฟื้นตัวได้เร็วกว่าครั้งแรก มีแต่คนตกใจว่าทำไมแบบลุกขึ้นมาเร็วหรือว่าครั้งแรกเราเอาเข้าใต้รักแร้นี่ใต้ฐานนม
สาเหตุที่ฟื้นตัวได้เร็วในรอบนี้เนี่ยมีสองสาเหตุครับพี่อิง สาเหตุแรกเนี่ยก็คือเกิดจากการที่เวลาที่เราผ่าใต้ราวนม ระยะจากแผลเข้าไปถึงหน้าอกเนี่ยค่อนข้างสั้น มันจะบาดเจ็บกับกล้ามเนื้อหน้าอกค่อนข้างน้อย และมันไม่กระทบกับกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่ มันเลยทำให้เวลาที่เราพี่อิงขยับแขนน่ะ พี่อิงก็เลยไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ เพราะระยะจากแผลไปถึงหน้าอกมันใกล้กว่า กับสาเหตุที่สองเนี่ยก็คือเวลาที่เราแก้ไขหน้าอกในครั้งที่สองเนี่ยมันมีโพรงเดิมอยู่แล้ว แต่ตัวกล้ามเนื้อเนี่ยมันเคยบาดเจ็บในครั้งแรกไปแล้ว
ค่ะ
อ่า ในครั้งที่สองนี้ถ้าเราเลาะแยกชั้นระหว่างกล้ามเนื้อกับพังผืดออกอย่างชัดเจน กล้ามเนื้อแทบไม่บาดเจ็บเลย มันก็เลยเจ็บค่อนข้างน้อยครับพี่อิงครับ
อืม
ตอนนี้ก็คือหนึ่งเดือนแล้วอะค่ะผลข้างเคียงอย่างเช่นหัวนมชาอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมคะ
มีแต่มันไม่เยอะค่ะแต่มันรู้สึกเหมือนตอนที่คุณหมอสอนนวดพอเราไปโดนมันปุ๊บมันจะแป๊บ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 ขึ้นมา
ค่ะ อ๋อยังรู้สึกจี๊ดๆแปล๊บ
ค่ะ ค่ะตอนนี้มันจะรู้สึกตึงๆเจ็บๆหรือว่าเพราะว่าเราเริ่ม
ๆอือฮึ
ลุกมาทำงานยกของหรือเริ่มเริ่มนวดหรือเปล่ามันก็เลยรู้สึก
ครับ ตึงๆนะครับเนาะ
ตึงๆมาเนี่ย
แต่ไม่ชาใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ชา
ไม่ชาเนาะ
คุณหมออาการนี้เกิดขึ้นได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ อาการที่เจ็บแป๊บๆเวลาที่ครบหนึ่งเดือนเนี่ย เพราะว่าร่างกายกำลังสร้างพังผืดเพื่อสมานแผลทั้งภายนอกทั้งภายใน มีอาการเจ็บแป๊บๆจี๊ดๆได้ตามตำแหน่งที่เคยมีการบาดเจ็บ แล้วก็ร่างกายสร้างพังผืดนะฮะ เป็นเรื่องปกติ ในบางคนที่เส้นประสาทเขาวิ่งมาจากด้านล่างขึ้นไปที่บริเวณหัวนม เวลาผ่าตัดใต้ราวนมอาจจะมีการบาดเจ็บเส้นประสาท จะทำให้ชาหัวนมได้
อ๋อ
แต่ถ้าอย่างของพี่อิงไม่ชา ก็แสดงว่าทางเดินของเส้นประสาทของพี่อิงเนี่ยไม่ได้มาจากข้างล่าง แต่มาจากด้านข้าง พอมาจากด้านข้าง โอเค มันก็ไม่ได้บาดเจ็บกับบริเวณเส้นประสาท เลยทำให้ความรู้สึกเป็นเรื่องปกติครับพี่อิงครับ
ชานี่มันหมายถึงไม่มีความรู้สึกเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ ต้องยอมรับตรงๆว่าบางคนเป็น
ถามความรู้สึกนิดนึงนะคะคือแบบประทับใจยังไงบ้าง
ให้ข้อมูลดีค่ะกันเองดีมากอะค่ะคุณหมอไม่ดุไม่น่ากลัวนะคุยกันเหมือนแบบเหมือนเป็นคนรู้จักกันอะไรเงี้ยสนิทใจมากกว่าคุณออฟฟี่ก็ใจดีมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ดูแลดีตลอด ทักปุ๊บก็ตอบปั๊บดูแลดี
โอ้ย
<laughs> กันเองอะค่ะ เน้นความเป็นกันเองอะค่ะมัน
ขอบคุณค่ะ สำหรับกรณีของพี่อิงทำที่โรงพยาบาล คุณหมอติดต่อประสานงานที่โรงพยาบาล สะดวกสบายไหมคะ
ค่ะ รวดเร็วอะค่ะ รวดเร็วดี แล้วก็มันความสบายใจความอบอุ่นใจอะไรอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าถามว่าเจ็บไหมมันก็ต้องเจ็บอะค่ะ แต่มันไม่มากอะค่ะ เราพอทนได้ค่ะ มันไม่มีรอยช้ำอะค่ะ รอยช้ำไม่มีนอกจากรอยที่คุณหมอผ่าตัดอย่างเดียวอะค่ะ
ค่ะ
หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปก็แกะผ้าก๊อซส่องกระจกดู ไม่มีเลยนะคะ รอยเขียวรอยช้ำอะไรนี่แบบไม่มีเลย
ค่ะ
มือเบามือเบามากค่ะ อย่างตัวพี่อิงเองอ่ะหนึ่งอาทิตย์ก็ลุกมาช่วยเหลือตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ทำงานใช้ชีวิตได้ตามปกติอะค่ะ
การดูแลหลังทำของพี่อิงเนี่ยหลังจากนี้คือต้องดูแลยังไงบ้างคะหลังจากที่อัดมาเนี้ยหนึ่งเดือนละ
ครบหนึ่งเดือน
ค่ะ
สิ่งที่หมออยากจะขอเนี่ยก็หลักๆก็จะมีอยู่แค่สองเรื่องในตอนนี้ ตอนนี้คือคุณหมออยากจะให้พี่อิงระวังเรื่องอาหารที่รับประทานจนกว่าจะครบสามเดือน
อืม
เพราะว่าของพี่อิงเนี่ยหน้าอกเคยอักเสบมาก่อน เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ค่ะ
การอาหารพวกของแสลงเนี่ยอยากให้เว้นจนกว่าจะครบสามเดือน
ค่ะ
ถึงจะค่อยเริ่มทานได้ตามปกตินะครับ ของแสลงได้แก่ของหมักดองแอลกอฮอล์อาหารทะเลของสุกๆดิบๆพวกนี้อยากให้ให้ครบสามเดือนก่อนแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าจำเป็นจะต้องกิน
ค่ะ
เช่นมีงานเลี้ยงพบปะเพื่อนฝูง ถ้าจะทานขอให้เริ่มกินทีละนิดทีละนิดแค่นั้นเอง ถ้ากินทีละนิดทีละหน่อยอย่างเงี้ยผมว่าไม่ค่อยมีปัญหา
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดอยากจะให้กินได้ตามปกติปริมาณเยอะตามปกติเลย ขอให้รอสักสามเดือนนะครับ เรื่องที่สองที่อยากจะฝากไปก็คือ อยากจะขอให้พี่อิงนวดหน้าอกต่อเนื่อง อย่างที่สอนไปเมื่อกี้วิธีการนวดหน้าอก เริ่มตอนที่ครบหนึ่งเดือน แล้วนวดไปเรื่อยๆทุกๆวันจนกว่าจะครบหนึ่งปีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังไงผมจะมีการนัดติดตามอาการของพี่อิงเป็นระยะระยะดูทั้งเรื่องของการหายของหน้าอก การหายของแผล ดูว่าแผลจะมีอาการเป็นคีลอยด์ไหม สมมุติถ้าเป็นคีลอยด์หรือแผลเป็นนูนผมก็จะฉีดยาให้
ค่ะ
ในช่วงระยะเวลาประมาณสามเดือนเป็นต้นไป ก็จะมีการติดตามอาการเป็นระยะระยะนะครับ
ปกติแล้วคุณหมอนัด follow up เนี่ยกี่ step คะ
ก็โดยตามปกติจะหลังผ่าตัดครบหนึ่งสัปดาห์ ครบหนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน สี่เดือน ห้าเดือน แล้วก็หกเดือน แต่ถ้าเกิดว่าในช่วงหลังหนึ่งเดือนไปไม่ค่อยสะดวกบ้างก็อย่างน้อยก็จะทุกๆสองเดือน ก็คือเช่นพอครบหนึ่งเดือน ครบสามเดือน ครบหกเดือน อย่างเงี้ยครับ
คุณหมอไม่ต้องตัดไหมเพราะว่าเป็นไหมละลาย
ใช่ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะไปขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณ
พี่อิงด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
คะ ที่วันนี้มาให้แบบข้อมูลเคสแก้ไขนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีปัญหาเป็นน้ำเหลืองนะคะ คุณหมอก็ให้ข้อมูลนะคะ แนะนำดีมากๆเลย ตรวจเช็คก่อนที่โรงพยาบาลนะคะ เป็น step ใจเย็นมากๆเลย
ค่ะ
คนไข้ท่านใดนะคะ ที่สนใจเสริมหน้าอกนะคะ กับคุณหมอหนุ่มนะคะ คุณหมอเป็นศัลยแพทย์เฉพาะทางโดยตรงด้วยนะคะ ก็เข้ามาปรึกษากับออฟฟี่ได้นะคะออฟฟี่ติดต่อนะคะ กับคุณหมอโดยตรง แล้วก็ออฟฟี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ออฟฟี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวหาสาระดีๆนะคะ คุยคลิปกับคุณหมอเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับเสริมหน้าอกแบบไหนนะคะ สนใจก็ทักมาได้สอบถามเข้ามาได้นะคะ ไปก่อนนะคะ